ເຊີນບັນດາທ່ານໝົດທຸກຄົນ ນຸ່ງເສື້ອສີແດງຂຶ້ນມາຖ່າຍຮູບຮ່ວມນຳການນຳຂອງແຂວງຂອງພວກເຮົາເນາະ.
ຄັນບໍ່ເຮັດຈັ່ງຊີ້ ສີບ້ານເຮົາແມ່ນບໍ່ ອັນຄ່ອຍວ່າໄປ ຄັນບໍ່ ສູດแกนสิหูได้ขี่ปกติ
โอ้นอขวัญใจน้องลา จังมางาม เดน้องสาวเนื้อทองยอดสร้างงาคันว่าเสือ พระบุตรน้องบอกคือตั้งแต่ข้างไงว่านาคันว่าเสือ พระบางนางบอกคือตั้งแต่แขวหรือว่าแก้ว ลอดฟ้าบ่เห็นปองทางลงกิ้งกลมน้องเอ๋ยน้อง นางเอ๋ยเลี้ยวเบิ่งคิว ขาดโค้งสวยกงคันทัดหนูคือสีอุ่น สู่แข็งเก่งเกินดอกความหูคือสีมา สู่สวนไข่บ้านหาที่อายกล่าวขอให้สาวนัดน้องไข่แจ้งสวยฟังสิได้บ่สายยังคา สำคัญมันสำคัญแนวใดแด่เป้าหมายเพิ่น แน่ไว้ มีแท้แม่นอย่างใดสายใจไอ้นี่นา
โอ้ยอ้ายเอ้ยจังแม่นอ้ายสั่งยองกินหมากจองมือกาตา กินน้ำตาลตั้งแต่เช้าบาดนี้จึงสั่งอ้อยน้องแท้นอ สายเอ้ยน้องเคยยินเพิ่นเว้าดังในหูอยู่วีวอน มีขั้นตอนบอกแจ้งแน่ไว้สี่ประการ สำคัญนั้นปรับปรุงพรรคให้เป็นใหญ่ ตามแนวทางสี่บอกให้สามทิศการนำพา เพิ่นให้เฮากวดกาแผนห้าปีที่วางไว้ มีแนวใดให้คิดอ่าน อย่าคิดแต่แนวเอกอ้างเสริมสร้างเรื่องส่วนตัว อย่าได้เมามัวหลงจงใจนำเพิ่นซา กวดกาอยู่เรื่อยๆแผนอ้ายแต่ละปี อย่าได้มีแนวแค้นคาใจแก้บ่ลง ดินดากจับหัวไก่น้อยอย่าย่อย่องว่าแม่นหอนเน้ออายเอ้ย อีกหนึ่งนั้นเพิ่นก็ยังได้เว้าให้เลือกเอาคนดี ผู้ที่มีมาตรฐานเป็นการนำยุคใหม่ คันใดอายแก้นแก้วตัวน้องแสนดีเจอแท้น้องนา ให้อายเกียมแนวทางแผนห้าปีเอาไว้พอให้ไผได้สืบสร้างเมืองบ้านให้เจริญเน้ออายเอ่ยสายตาคมเอ่ย
โอ้นอจังแม่นนาง เว้าแจ้งแถลงความสุทธิอ่าวสาวไทยพวนนัดน้องหาใส่แล้วสิเปียบปานไอ้ก็ดีใจแล้วเสียงควงเงากำลัง เขตผู้สูง โคตรคอยเจริญขึ้นทุกประการในวานา ยามนี้เสียงควางเฮา ความสร้างหลังข้างเงานปันป่าต่อสาวต่างแดนเอกอ้างลงทุนค่าอยู่บ่อเสาบ่แม่นอาย ตั้งเบาย้อนแนวทางเปลี่ยนแปลงใหม่น้องจงไข่ บอกอายภายหน้าเหตุจังใดสายใจอายนี่นา
โอ้ยคนดีน้องนี่นาน้องเคยยินคำเว้าคนโบราณเพิ่นกล่าวว่า ถ้าแม่นเหือลงแกงจงแปงหัวให้มันคอง หัวข้องทายอายข้องน้องเหือล้มก็บ่จมน้องว่านา ให้ไปตามแนวทางที่ศูนย์กลางวางไว้ใส่ยาเก็บดอกหวานบ้านเพิ่นมาบ้าน ให้เจ้างอยสารสมดอกกระเจียวเข้มหัวเนออายเอ่ยอย่าได้เมามัวลงตามสังคมที่แปรปวน หลักมันมีอยู่แล้วอย่าถือแค้วสังคม เฮาจึงระดมกันขยันเพียรเฮียนหูอย่าให้สู่ก้าวอายปองย้อยตลอดปีเนออายนาบ่าวพี่สายลำเมย
โอ้นอแสนดีใจแท้นานางก็ได้ บอกแจ้งแถลงก่อนจะเปิดปองเฮ็ดได้สม พี่น้องเฮียนได้ทุกปากการ สำคัญนั้นแม่นตัวคนดอกเป็นใหญ่เปรียบดังไผ่ สรรสร้างมีค่ากะย้อนงาแน่นอนเอ้ย คน เฮามี ราคาย้อนศรัทธาดอกคำเบาเขาให้นาง เจ้าเบาถอยพรพี่น้องแด่ฮักมีบุญ ข้างหน้าจึงมาพอได้พบกันนอลาเอ้ย
โอ้ยน้องนี่ดีเจอแล้วมาเห็นแนวพงพันใหญ่ มาเห็นไผสืบสร้างมูลเสือพ่อคุณเจือง ขอให้เฮืองเฮืองใสดังดาววงล้อม กองประสุมมาถึงแล้วจงมีไสสนาใหม่ มนุษย์ไตลุ่มฟ้าอาศัยแก้วท่านผู้นำนั้นค่อยทอนศีลาลงเท่านี้แล้วบ่าวพี่สายลำเมย